วิดีโอนี้นะคะ เราจะมาดูคุณคนปัจจุบันนี้นะ คุณคนปัจจุบันนี้นะคะ ว่ามีพลังงานใด อัปเดตนะคะ ความเป็นคุณ คุณคนปัจจุบันคุณณตอนนี้ โอ้โห โอเค พลังงานนะ ต้องบอกว่า ดูเหมือนกับว่า คุณน่าจะมีความฉุนเฉียวนะคะ มันมีพลังงานของความฉุนเฉียวอะ พลังงานในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกอะเยอะมากๆนะคะ มันเหมือนแบบเซนซิทีฟอะ อยู่ในช่วงเซนซิทีฟอ่อนไหว นะคะ มีความเศร้า มีความ คิดถึงนะคะ มีความคิดถึง มีความบางคนเนาะอาจจะรู้สึก อ่อนไหว เหงาใจ เศร้าใจ นะคะ พลังงานของ ความ หุนหันด้วยเนาะ คือช่วงนี้น่าจะเป็นเหมือนพร้อมที่จะไฟท์ด้วยนะคะ พร้อมไฟท์แล้วก็ดูไม่สนไม่แคร์ นะคะ ไม่สนไม่แคร์ไม่ง้อ เนาะ พลังงานพร้อมที่จะลุย ลุยเดี่ยวด้วยนะคะ พร้อมที่จะลุยเดี่ยว นะ ทำอะไรคล่องแคล่วว่องไว ไม่รีรอ ไม่ชักช้า พลังงานของ คนที่มันมีความแบบ ถ้ารู้สึก ไม่พอใจนะคะ หรือไม่ได้ดั่งใจเนี่ย คุณก็จะลุยเดี่ยว ลุยของคุณไปเลย เนาะ นะคะ แต่อย่างไรก็ตาม ต่อให้มีพลังงานของความเศร้า นะ หรือว่ามันเป็นช่วงของความอ่อนไหวด้านอารมณ์นะ ก็ต้องบอกว่า ก็เป็นพลังงานที่มีเสน่ห์นะคะ เสน่ห์แบบ เศร้าๆ เสน่ห์แบบน่าดึงดูด น่าหลงใหล มันมีความลึกลับนะคะ หรือมันเป็นลักษณะที่ เหมือน มันมีเสน่ห์ที่อาจจะทำให้ผู้คนนะคะ เขาเห็นถึงความเงียบ ความนิ่งนะคะ ความอาจจะแบบ ความนิ่งที่มันดูมีความปนเศร้านะคะ หรือด้วยความที่เซนซิทีฟและอ่อนไหวนั่นแหละค่ะ มันเลยทำให้ เหมือนผู้คนเนาะ เขาก็รับรู้หรือเห็นได้ถึงพลังงานนะคะ ของความเป็นหญิงอะค่ะ ที่หรือคนที่ มีพลังงานของความเป็นหญิงสูง มันเลยทำให้เกิด มีลักษณะที่ จะว่าอ่อนโยนนะคะ ก็ในระดับหนึ่งนะ แต่อย่างไรก็ตามเป็นความอ่อนโยนที่สู้ไม่ถอย เพราะคุณจะเห็นถึงพลังงานของความหุนหันพลันแล่นนะคะ พลังงานของคนที่ เหมือน ไม่ชักช้านะคะ ไม่รีรอทำอะไรแล้วให้มันเสร็จๆไปอะค่ะเนาะแล้วก็เหมือนจัดการสิ่งต่างๆให้มันลุล่วงนะคะ รีบร้อนไม่ปล่อยปละละเลย เป็นคนที่เคลียร์ทำอะไรแล้วเคลียร์ให้จบนะคะ เคลียร์ให้จบทำให้มันเสร็จสรรพนะคะ ไม่ปล่อยอะไรคาราคาซังนะคะ แล้วในขณะเดียวกันน่ะคือคุณจะเห็นพลังงานที่เชื่อว่าช่วงเนี้ย หลายๆคนเขาอาจจะตามคุณไม่ทันด้วยนะ ตามคุณไม่ทันอาจจะตามความคิดคุณไม่ทัน ตามความก้าวหน้าความคืบหน้าของคุณน่ะไม่ทัน คือจับตัวไม่ทันน่ะแล้วก็น่าจะเป็นพลังงานที่คุณอาจจะไม่ได้เปิดเผยอะไรมากนักนะคะ ไม่ได้เปิดเผยหรือบอกทุกสเต็ปหรือขั้นตอนในชีวิตนะคะ พลังงานของความที่เหมือนไม่ง้อคนด้วยนะคะ ก็คือมีความอ่อนโยนอ่อนไหวนะก็จริงแต่คือคุณก็จะแบบไม่ได้เหมือนคือเหมือนมีพลังงานของความไม่ง้อด้วยอะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่ผู้คนเขาก็อาจจะรู้สึกว่าคุณนี่ก็คุณไม่ง้อใครเลย คุณไม่สนใจใครเลย คุณลุยของคุณเนาะแล้วคุณจะเห็นพลังงานของคนที่เหมือน สามารถจัดการและรับมือกับอะไรแบบรอบด้านอะทำได้หมดลุยเดี่ยวได้สบายนะเพราะว่าคุณจะเห็นพลังงานของมีพลังงานของความแบบคนคนเดียวอะถือดาบตั้ง3ดาบอะนะคะ แสดงว่าคือก็ถือว่ามีความสามารถมีทักษะนะในการแก้ไขปัญหาในการรับมือกับวิกฤตต่างๆในชีวิตได้เป็นอย่างดีนะคะต่อให้มันดูมีพลังงานของความเหนื่อยล้า แต่คุณจะเห็นถึงพลังงานของคนที่รับมือได้นะคะ เป็นหน้าไพ่ที่คือสามารถรับมือได้อะนะคะแล้วก็เชื่อว่าคนที่คุณจะเห็นเนาะการยอมศิโรราบ การยอมแพ้นะคะ การยอมจำนน มองว่าคุณมีพลังงานของความกล้ามั่นใจ แล้วก็พลังงานของคนที่เหมือนเด็ดเดี่ยวมากขึ้นนะคะมันดูมีมากขึ้นแล้วคุณอาจจะเริ่มรู้สึกนะคะ หรือมันเป็นพลังงานที่เริ่มทำให้คุณน่ะเข้าไปอยู่ในจุดที่เหมือนโอเคไม่เป็นไร ต่อให้เหลือเราคนเดียวนะคะ แต่ถ้ามันเป็นการอยู่คนเดียวด้วย แนวคิดทัศนคติ ความยึดมั่น ความศรัทธาที่คุณมีอะนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องไปตามใครเนาะ นั่นคือสิ่งที่คุณเลือกนะ คุณจะเห็นลักษณะของคุณ คุณน่าจะมีความที่ ทำให้ผู้คนนะ หรือใครก็ตาม ถ้าลองคิดที่จะต่อกรกับคุณ หรือว่า เข้ามา มีพลังงานของการต่อสู้ การเข้ามาทำอะไรสักอย่างเนาะ ที่มันอาจจะต้องแบบ เกิดการแข่งขัน หรือว่าเป็นพลังงานของ การทำให้ เขาเรียกว่า อาจจะ เข้ามาล้ำเส้นอะไรอย่างเงี้ย หรือมาทำผิดพลาดบางอย่างต่อคุณเนาะ คุณพร้อมที่จะไฟท์หรือคนต่างๆเหล่านั้นน่ะ คือเขาจะยอมอ่ะ มันเป็นพลังงานของ ผู้คนที่ ไม่อยากที่จะเข้ามาต่อกรกับคุณนะคะ หรือว่าต่อให้แบบลองสักหน่อยสิ ก็ต้องแบบพ่ายแพ้กลับไป หรือว่ายอมจำนนเนาะ เป็นพลังงานของความพ่ายแพ้ยอมจำนน หรือว่า รู้สึกแบบพอละ ไม่เอาละ เราไม่ขอที่จะต่อกรกับเธอนะ อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งพลังงานเนี้ยมันเด็ดเดี่ยวดีมากนะคะ มันมีความเด็ดเดี่ยวที่แบบ ต่อให้คุณต้องยืนตามลำพังอะ คุณก็อยู่ของคุณได้นะคะ อยู่ของคุณได้ เพราะอาจจะด้วยความพร้อมเนาะ ที่คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจ หรือบางสิ่งบางอย่างที่เชื่อว่า คุณมีความมั่นใจนะคะ ในความเชื่อการกระทำของคุณ เนาะ สิ่งต่างๆที่คุณมีเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะ มันก็จะเป็นเกราะ ป้องกันคุณด้วยนะคะ ตลอดจนความรู้ความสามารถที่คุณมีนะคะ สิ่งต่างๆที่คุณมีนะ เป็นพลังงานที่เชื่อว่าคุณตอนนี้ค่ะ คุณพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมไฟ นะคะ แล้วก็ยืนหยัดเนาะ ยืนหยัดโดยใช้การกระทำความคิดทัศนคติที่คุณมีเนี่ยนะคะ ความเชื่อบางอย่าง ซึ่งมองว่าคุณมั่นใจพอสมควร แล้วก็ คุณพร้อมนะคะ ในการที่จะรับมือกับใครก็ตามอ่ะ ที่อาจจะมาล้ำเส้น หรือว่าเข้ามาทำให้ คุณต้องรู้สึกว่าฉันต้องฮึบสู้ หรือว่ารับมือให้ได้ เชื่อว่าคุณจะสามารถทำได้อย่างแน่นอนนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นพลังงานที่ดูเหนื่อยนะ แต่คุณเอาอยู่นะคะ คุณเอาอยู่มากๆ คุณก็สามารถที่จะยืนหยัดรับมือได้นะ กับทุกผู้ทุกคนทุกสถานการณ์ นะคะ ดีมากๆเลยค่ะ